สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Money Delivery ค่ะ วันนี้ค่ำคืนวันพฤหัสบดีที่ 10 มิถุนายนค่ะ ตามติดประเด็นเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นไปพร้อมๆกันค่ะ ค่ำคืนนี้อยู่กับคุณณัฐิประดาและดิฉันวิมลวรรณค่ะ
ยอมรับเลยนะคะว่าค่ำคืนวันนี้สิ่งที่จับตากันเป็นพิเศษนั่นก็คือทิศทางอัตราเงินเฟ้อของสหรัฐอเมริกานะคะซึ่งเป็นตัวบ่งชี้ว่าแนวโน้มของธนาคารกลางสหรัฐในอนาคตนั้นจะมีการพิจารณาเรื่องของนโยบายทางการเงินแบบผ่อนคลายต่อเนื่องไปอีกสักกี่ปีนะคะแต่ในขณะเดียวกันค่ะช่วงนี้ก็มีพัฒนาการที่หลากหลายนะคะถือว่าเป็นข่าวดีด้วยเกี่ยวกับเรื่องของโควิด -19 ถึงแม้ว่าทั่วโลกจะมีจำนวนผู้ติดเชื้อ 175 ล้านรายแล้วแต่ว่าจีนเนี่ยก็มีความคืบหน้านะคะในการฉีดวัคซีน
ค่ะ
800 ล้านโดสนะคะสหรัฐกว่า 51% ค่ะที่ฉีดไปแล้ว 1 โดสและ 42% ฉีดไปแล้วถึง 2 โดส
สหรัฐบอกว่าเตรียมที่จะมีการแจกวัคซีนนะคะหรือว่าให้วัคซีนไฟเซอร์กับประเทศอื่นๆอีก 500 ล้านโดสด้วยนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีที่หลากหลายประเทศจะได้รับวัคซีนกันด้วยค่ะ ขณะเดียวกันท่ามกลางในเรื่องของสถานการณ์ที่เราอาจจะต้องติดตามตัวเลขเงินเฟ้อของสหรัฐกันด้วยนะคะ
ค่ะ
แน่นอนมีผลต่อในเรื่องของการลงทุนในวันพรุ่งนี้กันด้วยค่ะ แต่ว่าขณะเดียวกันวันนี้ทางบ้านเรากรณีที่ติดจับตากันนะคะหรือว่าติดตามกันมาตลอดก็คือในเรื่องของพรก.กู้เงิน 500,000 ล้านบาทวันนี้ผ่านกันไปแล้วนะคะ แน่นอนจะเข้ามาช่วยเหลือแก้ไขแล้วก็ฟื้นฟูในเรื่องของสถานการณ์ไวรัสโควิด -19 ที่เกิดขึ้นค่ะ
ค่ะซึ่งก็น่าจะช่วยนะคะทำให้ความเชื่อมั่นผู้บริโภคที่วันนี้เนี่ยเดือนพฤษภาคมต่ำสุดเป็นประวัติการณ์นะคะอาจจะเกิดความกังวลใจเกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจน่าจะช่วยฟื้นฟูขึ้นได้ในเดือนถัดไปแล้วค่ะทีนี้เรามาดูกันบ้างนะคะประเด็นความคืบหน้าที่หลากหลายที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะต้องมองถึงความสัมพันธ์ระหว่างประเทศค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งจีนกับสหรัฐอเมริกานะคะล่าสุดค่ะดูคลี่คลายมากยิ่งขึ้นนะคะถึงแม้ว่าจะมีประเด็นขัดแย้งมากมายแต่หนึ่งในนั้นเนี่ยทางด้านของนายโจไบเดนได้มีการยกเลิกคำสั่งในการแบน
ค่ะ
TikTok แล้วก็ WeChat แล้วนะคะพร้อมกันนี้มีความคืบหน้าในเรื่องของการเจรจาการค้าของจีนและสหรัฐในวันนี้ด้วยค่ะโดยทางด้านของประธานาธิบดีโจไบเดนได้ลงนามในคำสั่งพิเศษของฝ่ายบริหารเพื่อเพิกถอนคำสั่งก่อนหน้านี้ที่อดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้ออกมาแบนแอปพลิเคชัน TikTok และ WeChat โดยระบุว่าหลังจากนี้เนี่ยให้กระทรวงพาณิชย์สหรัฐทบทวนเกี่ยวกับแอปพลิเคชันที่มีความเกี่ยวข้องกับประเทศคู่แข่งและให้วางกรอบเกี่ยวกับระดับความเสี่ยงที่ยอมรับไม่ได้โดยที่จะมีความร่วมมือกับหน่วยงานอื่นๆในการให้คำเสนอแนะต่อการปกป้องข้อมูลผู้บริโภคสหรัฐจากประเทศคู่แข่งนะคะในขณะเดียวกันค่ะความคืบหน้าล่าสุดด้านการหารือเวทีการค้าระหว่างประเทศก็มีรายงานว่าวันนี้เนี่ยจีนและสหรัฐได้หารือถึงประเด็นเศรษฐกิจทางโทรศัพท์เป็นครั้งที่ 3 ในรอบ 2 สัปดาห์แล้วโดยระบุว่ารัฐมนตรีพาณิชย์ของทั้งสองฝ่ายได้มีการเจรจาอย่างตรงไปตรงมาก็เป็นการเจรจาที่เกิดขึ้นระหว่างนายหวังเหวินเทารัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์ของจีนและนางจีน่าไรมอนโด รัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์ของสหรัฐนะคะที่บอกว่าทั้งสองประเทศพยายามที่จะแก้ไขข้อพิพาทระหว่างกันอย่างเหมาะสมส่งเสริมความร่วมมือและดำเนินตามข้อตกลงในด้านการค้าและการลงทุนต่อไปค่ะซึ่งก็น่าจะทำให้ภาคธุรกิจของสหรัฐอเมริกานะคะเกิดความชัดเจนมากยิ่งขึ้นเพราะว่ามีข้อวิจารณ์ว่าไบเดนเนี่ยไม่เห็นจะมีอะไรที่ออกมาพูดคุยถึงประเด็นภาษีระหว่างกันเลย
อืม ค่ะ ก่อนหน้านี้ที่แบนกันไปเนี่ยก็กลัวว่าจะมากอบมาขโมยข้อมูลหรือว่าในเรื่องของเทคโนโลยีจะมีการเหลื่อมล้ำกันด้วยหรือเปล่านะคะ
ค่ะ
ตอนนี้มีการคลี่คลายกันแล้วด้วยเดี๋ยวติดตามตอนต่อไปแล้วกันหนังม้วนนี้ยังไม่จบง่ายๆนะต้องติดตามกันว่าจะเป็นอย่างไรค่ะขณะเดียวกันพอพูดถึงจีนนะคะเมื่อวานนี้เขาได้มีการประกาศตัวเลขเงินเฟ้อก็บอกว่ามีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นขณะเดียวกันดัชนีราคาผู้ผลิตก็มีการปรับตัวสูงขึ้นด้วยเช่นเดียวกันสูงขึ้นแบบนี้นะทางด้านของผู้ว่าการธนาคารกลางจีนเขาก็มาบอกค่ะในเรื่องของอัตราเงินเฟ้อของจีนในปีนี้คาดการณ์ว่าจะไม่เกิน
ค่ะ ค่ะ
2% นะคะแล้วก็ขณะเดียวกันจะดำเนินนโยบายการเงินหรือว่ามาตรการที่ยังคงเป็นปกติแบบนี้ต่อไปค่ะโดยทางด้านของผู้ว่าการธนาคารกลางจีนนายหวังอี้มีการคาดการณ์ว่าอัตราเงินเฟ้อโดยเฉลี่ยรายปีของจีนจะอยู่ที่ระดับต่ำกว่า 2% ในปีนี้ขณะเดียวกันธนาคารกลางจีนยังคงระมัดระวังเกี่ยวกับแรงกดดันทั้งในด้านเงินเฟ้อและเงินฝืดท่ามกลางความไม่แน่นอนของภาวะเศรษฐกิจและนโยบายมหภาคค่ะยืนยันว่าจีนจะยังยึดมั่นในการดำเนินนโยบายการเงินที่ปกติและจะให้ความสนใจเกี่ยวกับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างของราคาสินค้าพร้อมกับมีการกล่าวด้วยนะคะจีนจะใช้เครื่องมือด้านนโยบายเชิงโครงสร้างอย่างจริงจังเพื่อสนับสนุนการเปลี่ยนแปลงไปสู่ระบบเศรษฐกิจสีเขียวโดยการแสดงความเห็นของผู้ว่าการธนาคารกลางจีนนะคะมีขึ้นหลังจากที่สำนักงานสถิติแห่งชาติจีนเขามีการรายงานถึงดัชนีราคาผู้บริโภคหรือว่า CPI ซึ่งเป็นมาตรวัดเงินเฟ้อที่สำคัญปรับตัวขึ้น 1.3% เมื่อเทียบเป็นรายปีในเดือนพฤษภาคมหลังจากขยายตัว 0.9% ในเดือนเมษายนค่ะส่วนดัชนีราคาผู้ผลิตหรือว่า PPI ซึ่งถือว่าเป็นมาตรวัดต้นทุนสินค้าที่หน้าประตูโรงงานปรับเพิ่มขึ้น 9% เมื่อเทียบเป็นรายปีในเดือนพฤษภาคมหลังขยายตัว 6.8% ในเดือนเมษายนค่ะ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นทิศทางอัตราเงินเฟ้อนะคะที่หลายๆคนค่อนข้างกังวลใจนะคะประกาศออกมาตัวเลขที่เป็นหน้าโรงงานหรือว่าเขาเรียกว่าดัชนีผู้ผลิตเนี่ยนะคะปรับตัวสูงขึ้นแบบนี้มันอาจจะส่งผลทำให้ต้นทุนการผลิตทั่วโลกเพราะว่าจีนเนี่ยนะคะเป็นโรงงานของทั่วโลกเนี่ยสูงขึ้นนะคะก็ต้องจับตากันละค่ะเกี่ยวกับเรื่องของการฟื้นตัวของเศรษฐกิจรวมไปถึงอัตราเงินเฟ้อด้วยนะคะทีนี้เราไปดูกันบ้างนะคะพอพูดถึงเรื่องราวของเงินเงินทองทองแน่นอนว่าณปัจจุบันนะคะมีความวิตกกังวลเกี่ยวกับสกุลเงินคริปโตเคอเรนซีว่ามันอาจจะเข้ามามีส่วนในเรื่องของการฟอกเงินหรืออาจจะเข้ามาแย่งความสำคัญของเงินสกุลหลักๆนะคะส่งผลทำให้ก่อนหน้านี้เนี่ยทั้งสหรัฐและก็จีนออกมาแบนธุรกรรมเกี่ยวข้องกับบิตคอยน์แต่ปรากฏว่าล่าสุดค่ะเอลซัลวาดอร์นะคะเป็นประเทศแรกของโลกที่มีการร่างกฎหมายขึ้นมารับรองว่าบิตคอยน์นั้นสามารถชำระหนี้ได้ตามกฎหมายแล้วล่ะค่ะ
อืม
รัฐสภาของเอลซัลวาดอร์ลงมติเห็นชอบผ่านร่างกฎหมายรับรองบิตคอยน์เป็นเงินตราชำระหนี้ได้ตามกฎหมายในประเทศนะคะด้วยคะแนนท่วมท้นสูงถึง 62 เสียงจากทั้งหมด 84 เสียง โดยร่างกฎหมายนี้จะไม่มีการจำกัดการทำธุรกรรมใดๆ ผู้ค้าสามารถตั้งราคาสินค้าเป็นบิตคอยน์ได้ และสามารถนำมาชำระภาษีได้ รวมไปถึงแลกเปลี่ยนบิตคอยน์ก็จะไม่ถูกเก็บภาษีกำไรที่ได้จากการลงทุนด้วย ส่งผลทำให้เอลซัลวาดอร์เป็นประเทศแรกในโลกที่มีการผ่านร่างกฎหมายในลักษณะแบบนี้แหละค่ะ โดยทางด้านของประธานาธิบดีของเอลซัลวาดอร์นายนายิบบูเคเล ระบุในที่ประชุมบิตคอยน์ 2021 ระบุบอกว่าบิตคอยน์เนี่ยช่วยเอลซัลวาดอร์เอาไว้นะคะ ช่วยให้ครอบครัวรายได้ต่ำรับเงินจากต่างประเทศได้มากขึ้น ไม่ต้องเสียเงินจำนวนมากให้กับคนกลางอย่างที่ทำเป็นปกติเมื่อต้องส่งเงินกลับประเทศ และคาดว่าในอนาคตข้างหน้าจะช่วยสร้างงานทำให้ผู้ที่อยู่นอกระบบเศรษฐกิจเข้าถึงบริการทางการเงินได้ โดยชาวเอลซัลวาดอร์ถึง 70% ไม่มีบัญชีธนาคารและอยู่นอกระบบเศรษฐกิจละค่ะ จากประเด็นดังกล่าวก็เลยส่งผลทำให้ราคาของบิตคอยน์นั้นพุ่งทะยานนะคะ หลังจากเมื่อวานก่อนหน้าเนี่ยเราจะเห็นราคาบิตคอยน์ไต่ลงไปนะคะ แต่ระดับทดสอบสักใกล้ๆ 30,000 ต้นๆ มาวันนี้เนี่ยขึ้นมาทดสอบระดับสักประมาณ 36,000 ถึง 37,000 ดอลลาร์ต่อ 1 หน่วยบิตคอยน์อีกครั้ง ซึ่งถือว่าเป็นการกระทำที่สวนทางกับจีนนะคะ วันนี้มีการประกาศจากกระทรวงความมั่นคงสาธารณะของจีน ที่ยังคงกวาดล้างขบวนการที่ใช้เงินคริปโตเคอเรนซีในการฟอกเงินที่ผิดกฎหมายด้วยค่ะ
คือถ้าพูดถึงสกุลเงินดิจิทัลหรือว่าคริปโตเคอเรนซีนะคะในเรื่องของการทำธุรกรรมการลงทุนหรือว่าแม้แต่การนำมาซื้อขายแลกเปลี่ยน
ค่ะ
หลากหลายประเทศเขาดูเหมือนจะยอมรับแต่ว่าถ้าไปลงทุนเลยให้คนนำเงินไปลงทุนในเรื่องนี้อาจจะต้องพิจารณากันสักนิดนึงด้วยนะคะเพราะว่ามันอาจจะมีเอี่ยวในเรื่องของการฟอกเงินกันด้วยค่ะดังนั้นใครที่ลงทุนอยู่อาจจะต้องระมัดระวังกันดีๆด้วยนะคะสำหรับสกุลเงินคริปโตเคอเรนซีค่ะขณะเดียวกันติดตามกันต่อนะคะอีกหนึ่งเรื่องเลยก็คือในเรื่องของวัคซีนที่ต้องบอกว่าตอนนี้เร่งฉีดกันแล้วหลากหลายประเทศนะคะแน่นอนถ้ามีการฉีดวัคซีนกันแล้วในเรื่องของภาพรวมธุรกิจเศรษฐกิจหรือว่าอุตสาหกรรมเขาก็จะมีการปรับตัวดีขึ้นหลายประเทศมีความคาดหวังค่ะว่าถ้าฉีดวัคซีนแล้วก็อาจจะทำให้ในเรื่องของการท่องเที่ยวการจัดทำ
ค่ะ
Travel Bubble นั้นเดินหน้าต่อไปได้นะคะซึ่งทางด้านของเกาหลีใต้เขาก็มีแผนเช่นเดียวกันค่ะทางด้านของรัฐบาลเกาหลีใต้มีการเปิดเผยค่ะตอนนี้กำลังพิจารณาแผนการฉีดวัคซีนให้กับพนักงานของบริษัทที่สำคัญซึ่งรวมถึงบริษัทผลิตชิปและอิเล็กทรอนิกส์โดยมีเป้าหมายที่จะลดผลกระทบด้านการผลิตที่ในขณะนี้ทั่วโลกกำลังพยายามเพิ่มปริมาณการผลิตชิปคอมพิวเตอร์ที่กำลังขาดแคลนอยู่ในขณะนี้ค่ะทางด้านของหนังสือพิมพ์ Maeil Business Newspaper มีการรายงานโดยอ้างแหล่งข่าวในรัฐบาลนะคะรวมไปถึงแหล่งข่าวจากแวดวงอุตสาหกรรมบอกว่ากระทรวงแรงงานเกาหลีใต้เขาได้ส่งจดหมายไปยังบริษัทต่างๆรวมถึงบริษัท Samsung Electronics SK Hynix Inc. และ LG Electronics Inc. เพื่อขอข้อมูลเกี่ยวกับความจำเป็นของการฉีดวัคซีนป้องกันโรคไวรัสโควิด -19 ค่ะ โดยแผนการดังกล่าวนะคะมีขึ้นในช่วงเวลาที่ภาวะขาดแคลนชิปทั่วโลกได้ส่งผลกระทบอย่างหนักต่อกลุ่มผู้ผลิตทั่วโลกโดยเฉพาะบริษัทผลิตรถยนต์โดยรัฐบาลเกาหลีใต้นะคะกำลังพยายามเร่งฉีดวัคซีนให้กับประชาชนและยังวางแผนที่จะเร่งการเจรจากลับประเทศอื่นๆเพื่อเปิดโครงการ Travel Bubble ร่วมกับประเทศอื่นๆซึ่งรวมถึงสิงคโปร์ไทยไต้หวันโดยโครงการดังกล่าวจะอนุญาตให้ประชาชนเดินทางระหว่างกันได้โดยไม่จำเป็นต้องกักตัวค่ะ
อยากได้ยินคำนี้มานานนะคะ Travel Bubble นะคะ
อื ม
เชื่อว่าคนไทยหลาย ๆ ท่านนะคะ ที่ชื่นชอบในเรื่องของการเดินทางท่องเที่ยวระหว่างประเทศ ได้ยินคำนี้ว่าสามารถไปเกาหลีใต้ได้เนี่ยน่าจะยินดีนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าณปัจจุบันในประเทศเองก็พยายามที่จะมีการเปิดการท่องเที่ยวให้มากยิ่งขึ้นด้วยแหละค่ะ เดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้ากลับมาดูกลยุทธ์การลงทุนค่ะ จะจัดการยังไงกับทิศทางอัตราเงินเฟ้อนะคะ และทิศทางของการลงทุนในตลาดหุ้นไทยค่ะ
ต้องบอกว่าตอนนี้ปัจจัยที่นักลงทุนติดตามกันก็คือในเรื่องของตัวเลขเงินเฟ้อของสหรัฐนะคะแน่นอนมีผลต่อในเรื่องของการลงทุนกันด้วยค่ะดังนั้นนักลงทุนจะเลือกหุ้นอย่างไรนะคะที่อาจจะมีความเสี่ยงต่ำความเสี่ยงกลางหรือว่าความเสี่ยงสูงแน่นอนความเสี่ยงต่างๆที่เกิดขึ้นมันแลกมากับผลตอบแทนด้วยนะ
ค่ะ ค่ะ
มีหุ้นดีๆมาฝากกันค่ะจากการที่เราได้สัมภาษณ์ผ่านรายการ Market Today มีไฮไลท์อะไรกันบ้างไปติดตามกันได้เลยค่ะ
เชิญค่ะ
นี้
นะครับ
พอเรารู้ในเรื่องของปัจจัยต่างๆที่พี่ต้นพูดคุยมาทั้งจากต่างประเทศแล้วก็ในบ้านเราที่มีการพูดคุยกันแล้วนะคะเมื่อสักครู่นี้บอกว่าเดี๋ยวจะมีการบอกด้วยว่าหุ้นกลุ่มไหนน่าขายแต่ก่อนที่จะไปน่าขายขอมาเป็นกลุ่มไหนน่าซื้อกันก่อนดีกว่าไหมคะพี่ต้นคะ
โรงไฟฟ้าทั้งหมดก็จะดูน่าสนใจแล้วคนนะครับแล้วคนบอกโอ้โหที่ผ่านมา
ทุกตัวเลยเหรอคะพี่ต้น ค่ะ
ขาดทุนกับโรงไฟฟ้า
อืม
ก็เคยเตือนแล้วว่าคือกังวลนะครับแต่ตอนนี้คือ
ค่ะ
ที่บอกคือไม่ได้ถือยาวนะก็คือพักสักเดือนหนึ่ง
อืม ค่ะ
คือเอาเงินมาเก็บ เหมือนใคร
ค่ะ
เหมือนกับสถาบันการเงินในอเมริกาไง
อืม
เขายอมได้ดอกเบี้ยที่เฟด 0% นะฮะ
ค่ะ
ของเรานี่คือไปซื้อโรงไฟฟ้าที่ได้ปันผลได้เหมือนกัน
อื
นะครับคือไม่ได้หวังเงินปันผลนะ
ม ค่ะ
ครับนั้นโรงไฟฟ้าแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งคือ REIT
ค่ะ
กอง REIT นะ
ค่ะ
ผมบอกโอ้ที่ผ่านมากอง REIT แย่ไปแล้ว ใช่ไหมที่ผ่านมาซื้อถือยาวเลยหลายคนบอกเลยซื้อถือยาวไปเลย
ค่ะ อืม
นะฮะแต่ตอนนี้คือว่าไม่กล้าซื้อแล้วนะครับผมก็เลยบอกว่ากอง REIT ตอนนี้คือแนะนำระยะสั้นนะ
ค่ะ
โรงไฟฟ้าก็ หลายๆตัวที่ดู ภาพของตัวถ้าตัวที่หุ้นที่ลงมาเยอะนะแล้วก็มี rebound นะครับก็จะเป็น EGCO นะฮะตอนนี้ volume ก็ติดอยู่ใน
ค่ะ
เข้าใจว่าอยู่หน้าแรกของ การซื้อขายมูลค่าการซื้อขายที่สูง นะครับอยู่อันดับที่เท่าไหร่
ค่ะ
15นะฮะนะอันดับที่15วันนี้อาจจะบวก6บาทนะครับเพราะเราเที่ผมคิดว่าเมื่อสักครู่เนี่ย แล้วก็ราคาหุ้น คล้ายกับ Advance นะฮะยืนเส้นค่าเฉลี่ย50 วันขึ้นมาได้คือ179
อืม ค่ะ
ถ้าเล่นรอบแรกก็102เส้น200วันก็คือ195นะไม่ต้องเอาเยอะนะเอาแค่แนวต้น200วันก็พอแล้วเมื่อกี้แอดวานซ์คือ177นะ
ค่ะ ค่ะ
ครับแล้วก็ เอ็กโกคือ195 96นะครับแล้วก็ราชบุรี นะครับโอ้แต่ราชบุรีแตะ200วันแล้ว นะครับไม่พูดสดเลยไม่ดูเป็นรายตัว53.50 บาทตอนนี้52.50 บาท นะครับถ้าผ่านได้ก็55 50นะครับมันก็ ราชบุรีอาจจะชนแนวต้านว่ากันง่ายๆ
ค่ะ
นะครับถ้าเป็นตัวใหญ่ๆหน่อยก็เป็น GPSC นะฮะ ใหญ่หมายความว่าเป็นหุ้น top ของปริมาณการซื้อขายนะ ก็คือ GPSC อันดับที่เท่าไหร่ ไม่ติดเลยนะครับไม่ติดอยู่ใน top 20นะฮะแต่ว่าก็เป็นตัวใหญ่เหมือนกันนะครับแต่เทคนิคเนี่ย
อืม ค่ะ
ดีหมดเพราะราคาหุ้นยืนเส้น200เล่นทุกเส้นได้เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
นะครับก็เป็นขาขึ้นไปแล้วแต่แนวต้านสั้นๆนะครับ77ผ่านไปได้คือ 82.50 นะครับอันนั้นก็เป็นตัว GPSC แล้วก็ตัวที่นักทุนเป็นยอดที่สมัยก่อน นะครับตั้งใจจะซื้อถือยาว นะครับก็เป็นหุ้นดีกิม
ค่ะ
นะครับก็200วันนะฮะอยู่ที่ 46.50 บาทตอนนี้ 44.75 ถ้าทะลุได้ก็49นะครับเก้านะครับ เก้าที่ ยืมเส้นค่าเฉลี่ยได้ทุกเส้นแล้วนะครับแต่มีไฮเดิมอยู่ที่35 บาท50ทะลุได้ก็คือ38บาท
ค่ะ
นะครับหรือก็เป็น CPN
ค่ะ
Lead CPN Lead เนี่ยตอนนี้คือที่ข้อดีของเขาคือว่า reopening play ด้วย
ค่ะ
ใช่ไหมเพราะว่าถ้าโควิด ฉีดวัคซีนเยอะมากขึ้น เรื่องของห้างสรรพสินค้าก็จะดีขึ้น นะ CPN Lead ก็เลยขึ้นได้เด่นที่สุดตอนนี้
อืม
นะครับเอาขึ้นมา3วันแล้วนะครับอาจจะเป็นหุ้นที่หลักทรัพย์หยวนต้าเราแนะนำมา 2-3 วันแล้วนะวันนี้ก็
ค่ะ
ตอนนี้ คือ Advance กำลังต่อแต่คือมันตั้งเส้น200วันใช่ไหมแต่ว่าก็
ค่ะ
CPN Lead เนี่ยแสดงว่า Advance อาจจะแตะเกิน200วันเพราะอะไร CPN Lead ตอนนี้ทะลุ200วันแล้ว
อือฮึ
วันนี้เป็นวันแรกนะ
ค่ะ
200วันอยู่ที่ 21.5 ตอนนี้
ค่ะ
21.6 นะแสดงว่าทะลุ 21.5 ได้ก็เป้าหมายในการ rebound คือ 23.50 บาท
ค่ะ
ใน CPN Lead นะฮะแล้วก็ Orly นะครับก็คือ
ค่ะ
เป็น อะไรเป็น REIT เหมือนกันนะครับเป็นห้างสรรพสินค้าที่อยู่แถวเลียบทางด่วนทั้งหมด
ค่ะ ค่ะ
ตัวอะไรตัวคริสตัลพาร์คอะไรพวกนี้นะครับก็ดูน่าสนใจก็เล่น
ค่ะ
ธีม reopening play ด้วยนะครับก็แถว7บาทนี่คือหุ้นเป็นขาขึ้นนะฮะ7บาทต้นๆ7.20
อืม
บาทแนวรับนะครับ7.70 บาท นะครับก็จะเป็นแนวต้านนะครับก็ท่านดู REIT ตัวอื่นก็ได้นะครับก็ลองดูแล้วกันนะครับก็ดูตัวไหนท่านชอบตัวไหนก็
ค่ะแต่ที่แนะนำก็น่าจะ CPN Lead เนอะ
CPN Lead กับตัว
ค่ะ
ออรี่
ค่ะ
นะครับนั้น3ทีมหลักอันนี้คือตัวที่พักเงิน นะตัวที่พักเงินถูกไหม
ค่ะ
พักเงินแล้วก็ story เดียวกับ จะเล่นหุ้นตามแฟชั่นตาม นักทุนสถาบันต่างประเทศเขา
อืม
นะครับที่เขาไปซื้อแต่คุณแบบนี้คือเหมือนกึ่งๆพักเงินนิดหน่อย ท่านก็ซื้อกลุ่มนี้ไป
ค่ะ
นะครับแต่ท่านกลุ่มที่บอกว่าเป็น reopening play
ค่ะ
นะเดี๋ยวฉีดวัคซีนบ้างแล้วเดี๋ยวก็คงจะมาเดี๋ยวจะกลับมา
ต้องมาแล้วแหละอืม
นะครับก็จะเป็นกลุ่ม ห้างสรรพสินค้า
ค่ะ
ใช่ไหมนะจะเป็น CRC MBK นะครับก็ได้ AWC ตัวใหญ่หน่อย
ค่ะ
นะครับหรือโรงหนังเลยวัดกันไปเลย
โรงหนัง
โรงภาพยนตร์เลยก็เมเจอร์
ค่ะ
ไปเลยก็ได้
ค่ะ อืม
นะครับเมเจอร์มาขึ้นมาก็ขึ้นมาระดับหนึ่งแล้วนะนี่คือ
ค่ะ
เสี่ยงหน่อย เสี่ยงหน่อยหมายความว่าที่กลัวไง
ถึงแม้ว่าตอนนี้จะเงียบเหงาอยู่นะ
แต่สมมุติว่าโอเคว่าถ้าวันที่
เปิดประเทศค่ะ
มันถ้ารอเปิดประเทศเมื่อไหร่
อ๋อ รอทุกอย่างเปิด <laughs> ค่ะอา
สไตล์ MI ถ้าเปิดเมื่อไหร่คือขายอย่าลืมนะฮะ อันนี้ผมกำลังมองว่ากำลังเก็งกันว่าจะเปิดนะฮะมันถ้าเปิดเมื่อไหร่ท่านก็ขายดีฮะ
ค่ะ อ
นะฮะก็คือว่าหรือว่ากลุ่มโรงแรม
ืม ค่ะ
นะครับก็หรือว่าโรงพยาบาล
ค่ะ
ตัวเล็กเนี่ยโรงพยาบาลตัวเล็กเนี่ยผมเดี๋ยวผมพูดถัดไปแล้วกันนี่คือเป็นเรื่องที่กำลังได้ประโยชน์
ค่ะ
หรือโรงพยาบาลตัวใหญ่
ค่ะ
BDMS BH นะครับที่เน้นนักทุนต่างนักคนไข้ต่างประเทศอันเนี้ย
ค่ะ
ถ้าเผื่อผมชอบตอนนี้นะเป็นนี่คือหมายความว่าถ้า reopening เปิดประเทศเมื่อไหร่
อะฮะ
กลุ่มนี้ได้ประโยชน์ท่านคิดเอาเองแล้วกัน
ค่ะ อื
กลุ่มนี้ได้ประโยชน์เนี่ย
ม
ท่านดักซื้อตอนนี้ก่อน
ค่ะ
เพราะความเชื่อคือผมก็เชื่อต้องเชื่อรัฐบาลใช่ไหมว่า100 ล้านโดส ปลายปีนี้
ค่ะมาแน่
ถ้าคุณเชื่อ100 ล้านโดสก็คือว่า 4% ของประชากรล่ะ
ค่ะ
นะคือ50ใช่ไหมโอ้โห 70กว่าเนี่ย
อืม อืม
เปอร์เซ็นต์ของประชากร ของอเมริกาก็เหมือนกันเนี่ยตอนนี้คือมันกลับไปที่เดิมแล้วนะถ้าคุณคิดว่าเป็นอย่างนั้นก็คุณก็ซื้อพวกนี้ แต่อย่าลืมว่าอันนี้ทนแรงแกว่งได้เดี๋ยวพอ66มิถุนาไปในกรกฎา
จิตใจต้องเข้มแข็งนะ ค่ะ <chuckles>
คือว่า ไม่ใช่เข้มแข็งคือหมายความท่านคิดว่าตรงนั้นเกิดอะไรขึ้นพอเกิดท่านคิดว่าไม่เกิดหรอกท่านก็ซื้อตอนนี้เลย
ค่ะ อา ค่ะ อืม
ซึ่งตรงนี้ผมคาดไม่ได้ไงเพราะว่า ผมไม่ใช่ประธานธนาคารกลางสหรัฐ
ค่ะ
ถ้าผมเป็นคนที่โหวตได้ผมจะบอก ว่าเดี๋ยววันนั้นไม่โหวตหรอก <laughs> นะฮะค่อยๆว่ากันซื้อ reopening play ก็ได้
ค่ะ
นะครับหรือโอเคว่ากลุ่มที่เริ่มกลับมาซึ่งวันนี้ขึ้นเยอะนะฮะก็คือเคลคอม
ค่ะ
อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยนะครับก็คือว่านี่คือเสี่ยงหน่อยเพราะว่า
ค่ะ
ก็คือว่ายังกังวลว่าโควิดมันมาใหม่ นะเพราะเคลคอมนี่คือเมื่อที่ผ่านมาเนี่ย สังเกตว่ากลุ่ม อิเล็กทรอนิกส์ยังปรับตัวดีเพราะการส่งออก
อืม
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
ฮาน่าเดลต้า KCE ก่อนหน้านี้โอ้โหขึ้นแล้วก็ new high เรื่อยๆ
อืมๆ
แต่ฮาน่าดันเกิดโควิดที่เพชรบุรี
ค่ะ
ใช่ไหมมันก็ไอ้ตัวเคลคอมใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ราคาหุ้นมันก็เลยแต่ตอนนี้คือมีโอกาสที่ยังมีการกลับมาเปิดใหม่ หรือว่าที่เขาย้ายฐานไปการผลิตไปที่มหาชัย
อืม ค่ะ
แสดงว่าถ้าท่านชอบที่ บู๊มาหน่อยนึง นะครับแต่ว่า sector เนี่ยโอเค นะครับท่านก็เลือกตัวเคลคอม
แคลคอมนี่แนวรับแนวต้านเท่าไหร่ล่ะคะพี่ต้นคะมีคุณผู้ชมฝากถามมาจากทาง YouTube ของเรา
นะครับ ก็ 3 บาท 3.50 บาท
ค่ะ
นะครับก็เมื่อเช้าจนทะลุตรง3บาท66ตังค์แล้ว
อืม
ถ้าทะลุ 3.66 ก็จะวิ่งไปที่เกือบ4 บาท
ค่ะ
นะครับ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร
ติดตามภาวะการลงทุนกันต่อนะคะ ตอนนี้หลากหลายบลจ.เขาก็มีกองทุนออกมาใหม่ๆนะคะ เพื่อเป็นการเพิ่มทางเลือกให้กับนักลงทุน
ค่ะ
สร้างผลตอบแทนที่ดีแล้วก็ความเสี่ยงอาจจะไม่สูงเหมือนการลงทุนในตลาดหุ้นด้วยค่ะ ล่าสุดทางด้านของบลจ.กรุงไทยมีการออกกองทุนเปิด KTAM การันตี 90 นะคะ เสนอขายตั้งแต่วันนี้ค่ะทางด้านของบลจ.กรุงไทยเสนอขายกองทุนเปิด KTAM การันตี 90 KTG 90 นะคะ นวัตกรรมใหม่ของการลงทุนในกองทุนรวม รับประกันมูลค่าหน่วยลงทุนสูงถึง 90% ของมูลค่าสูงสุดของกองทุนที่เคยบันทึกไว้ นับตั้งแต่วันจดทะเบียนกองทุน และมูลค่าที่รับประกันจะเพิ่มขึ้นทุกครั้งที่มูลค่าหน่วยลงทุนขึ้นไปทำจุดสูงสุดใหม่ เสนอขายครั้งแรกตั้งแต่วันนี้ถึง 16 มิถุนายนนี้ค่ะโดยกองทุนนี้จะลงทุนในตราสารทุน ตราสารหนี้ ตราสารกึ่งหนี้กึ่งทุน ทรัพย์สินทางเลือก และหรือหลักทรัพย์ หรือว่าทรัพย์สินอื่นใดตามที่กฎหมายกลต.กำหนด โดยผู้จัดการกองทุนจะปรับสัดส่วนการลงทุนในตราสารดังกล่าว ในสัดส่วน 0% ถึง 100% ของมูลค่าทรัพย์สินสุทธิของกองทุน เพื่อให้เหมาะสมกับสภาวะการในแต่ละขณะ มีเป้าหมายหลักในการสร้างผลการดำเนินงานของพอร์ตโฟลิโอที่ดีที่สุดในเวลานั้นๆค่ะภายใต้การจำกัดความเสี่ยงการลงทุน และยังรับประกันเงินลงทุนบางส่วนอย่างถาวร ผ่านข้อผูกพันการรับประกันโดยผู้รับประกันของกองทุนค่ะ
ก็เป็นทางเลือกการลงทุนหนึ่งที่น่าสนใจนำมาฝากกันนะคะ ส่วนใครค่ะอยากจะมาตรวจสอบ character ตัวเองนะคะว่ามีไลฟ์สไตล์หรือว่ามีการใช้ชีวิตนะคะเหมือนกับสิ่งมีชีวิตประเภทไหนบ้างนะคะ ต้องไปตรวจสอบในแอปพลิเคชันใหม่ของเมืองไทยประกันชีวิตแล้วค่ะ
ค่ะ
โดยล่าสุดนะคะทางด้านของเมืองไทยประกันชีวิตเปิดตัวแอปพลิเคชันใหม่ค่ะ MTL Fit Fit for Everyone ค่ะ คุณสาระล่ำซำกรรมการผู้จัดการและประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนเปิดเผยค่ะว่า เมืองไทยประกันชีวิตได้เปิดตัวแอปพลิเคชันใหม่ MTL Fit Fit for Everyone สำหรับลูกค้าและผู้ใช้งานทั่วไปที่สนใจ เป็นแอปพลิเคชันสุขภาพเพื่อกระตุ้นให้คนไทยหันมาดูแลและใส่ใจ พร้อมรู้จักสุขภาพของตนเองได้ดียิ่งขึ้น สนุกสนานไปด้วยตัวแทนบุคลิกของสัตว์ในแต่ละระดับของผู้ใช้งานนะคะ โดย character แต่ละชนิดจะเป็นตัวแทนสุขภาพของผู้ใช้งาน และทำให้ทุกคนเข้าใจในตัวสุขภาพของตนเองได้มากขึ้น นับเป็นข้อโดดเด่นของ MTL Fit ค่ะ โดย character เนี่ยประกอบไปด้วยสล็อตน้อย โคอาล่าขี้เซาหมาป่าร่าเริง จิงโจ้นักสู้ สิงโตเจ้าป่านะคะ นอกจากนี้จะมีการคำนวณคะแนนสุขภาพเพื่อให้ผู้ใช้งานปรับปรุงสุขภาพของตนเองให้ดีขึ้น การแข่งขันเพื่อให้ผู้ก้าวข้ามขีดจำกัดของตนเองในแต่ละระดับ ด้วยการแข่งขันกับเพื่อนที่อยู่ในระดับเดียวกันหรือต่างกัน เพื่อลุ้นรับของรางวัลที่ได้จัดเตรียมเอาไว้ค่ะ โดยผู้ใช้งานสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน MTL Fit ได้ตั้งแต่วันนี้ ฟรีทั้งระบบปฏิบัติการ iOS และ Android นะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 1766 ทุกวันตลอด 24 ชั่วโมง หรือผ่านช่องทาง www.muangthai.co.th/th/mtlfit ค่ะ
ต้องบอกว่าบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจะมีแคมเปญหรือว่ามีกิจกรรมดีๆสำหรับสายรักสุขภาพมาฝากกันนะคะดังนั้นถ้าไม่อยากพลาดหรือว่าอยากจะติดตามข่าวสารข้อมูลรายการของเราจะอัปเดตกันเป็นประจำแบบนี้แหละค่ะ
ค่ะ ค่ะนะคะ นี่คิดถึงภาพแล้วนะ ดิฉันคงไม่ใช่สล็อตน้อย เป็นโคอาล่าขี้เซาคือตัวอ้วนๆหน่อย <laughs> เกาะแล้วก็นอนอยู่นะคะอ่ะเป็นเรื่องราวนะคะ สนุกสนานที่ไปลองโหลดมาดูค่ะว่าตัวเราเองนั้นตรงกับพฤติกรรมนะคะ ของสัตว์น่ารักน่ารักเหล่านี้ประเภทไหนกันนะคะนี่ก็คือเรื่องราวข่าวสารที่นำมาฝากกันแล้วค่ะ
อืม ค่ะ
พรุ่งนี้ 4 ทุ่มเป็นต้นไปกลับมาพบกัน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ